นักเรียนสวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนวันนี้นะ หลังจากที่เราแบ่งกลุ่มและเรารวบรวมทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว เราจะทำกิจกรรมอะไรคะ การสร้างเรือนักเรียนเคยเห็นเรือไหม เคยเห็น ทีนี้รูปร่างของเรือที่นักเรียนเห็นเป็นแบบไหนบ้าง เป็นยังไงบ้างลูก เคยเห็นเรืออะไรนะ เดี๋ยวให้นักเรียนมาวาดรูปเรือที่นักเรียนเคยเห็นให้คุณครูดูก่อนมาใครจะมาวาดมาออกมาเดี๋ยวมาเร็ว ใครจะวาดอีกออกมาลูกใครจะวาดอีกออกมาเลยเนี่ยมาหยิบเลย ใครจะวาดสามสี่คนวาดเลยค่ะต่างคนต่างวาดของตัวเองเลยเคยเห็นเรือแบบไหน ลองวาดดูพอแล้วพอแล้วพอแล้ว นี่ไงปากกาลูกปากกาหยิบเลย เสร็จแล้วก็วางไว้ลูกวางไว้เลยวางไว้เลย อืม อ่ะนี่เรือที่เรียนเคยเห็นมาใช่ไหมรูปร่างมันจะคล้ายๆกัน อันนี้เรียกว่าเรืออะไรที่เราเคยเห็น เออหรือเรียกว่าเรืออะไร เออไป ทีนี้นักเรียนเคยไปที่ท่าเรือมหาชัยแล้วไหม เออเรือข้ามฟากมหาชัยกับท่าฉลอมใช่ไหมไหนใครเคยขี่เรือข้ามฟากบ้าง นะไหนใครยังไม่เคยไป ยังไม่เคยไปเดี๋ยวใกล้ๆบ้านเราวันหลังต้องพาผู้ปกครองไปนั่งเรือข้ามฟากจากมหาชัยไปท่าฉลอมดูนะคะ ทีนี้ นักเรียนคิดว่าเรือที่นักเรียนเคยเห็นเนี่ยมันรับน้ำหนักได้มากน้อยแตกต่างกันไหม เออแตกต่างกัน วันนี้นะคุณจะพาเรียนอ่านนี้ดูก่อนอ่ะให้เรียนดูเรืออันนี้เรียกว่าเรืออะไรนักเรียน เออเรือท่องเที่ยวเห็นไหมคะ เนี่ยมีกี่ชั้นเรียนดู เออใหญ่มากเลยแสดงว่าต้องรับน้ำหนักได้มาก ทีนี้ เราก็จะได้มาทำกับเรือของเราว่า มันมี กี่ชั้นมีกี่ชั้นดูอ่ะต่อไปดูนะเนี่ยเห็นไหมคะคันเรือเป็นยังไงดูนะคะเห็นไหมสวยไหม เห็นไหมมีสระว่ายน้ำม มีห้องครัวอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลยเห็นไหมคะนี่เขาเรียกว่าเรือท่องเที่ยว ต่อไป อันนี้คือเรือข้ามฟากเห็นไหมคะอันนี้ที่ท่าเรือมหาชัยเราเลยนะลูกลองไปขี่ดูนะลองไปข้ามฟากจากมหาชัยไปท่าฉลอมดู อันนี้เป็นเรืออะไรคะนี่ เรือประมงใช่ไหมที่เขาไปออกทะเลไปหาปลาใช่ไหมลูก นี่เรือประมง นี่เรือนี้เคยเห็นไหม เคยเห็นไหมคะ ขับซิ่งมากเลยใช่ไหม
ผมเคยนั่งเลยยกล้อ
นั่งได้ยกล้อด้วย นี่เห็นไหมคะ เรือหางยาวใช่ไหมลูก มีเรือเยอะแยะมากมายนี่เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมเห็นเรือไหม ตรงที่มหาชัยจะมีเยอะตรงที่ท่าเรือมหาชัยเราจะมีเรือเยอะมากเลยจอดเต็มอยู่ใช่ไหม ทีนี้ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนออกแบบเรือ แล้วก็ให้หาความสัมพันธ์ว่าเรือแบบไหนถึงจะบรรทุกน้ำหนักได้มากที่สุดนะคะโดยครูจะมีอุปกรณ์ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะช่วยกันออกแบบเรือช่วยกันออกแบบเรือแล้วก็ลองบรรทุกน้ำหนักดูว่าจะได้มากเท่าไหร่โดยน้ำหนักที่ครูให้ก็คือลูกแก้วเข้าใจไหมคะนับดูว่าเรียนหย่อนลูกแก้วแบบไหนที่จะรับน้ำหนักลูกแก้วได้มากที่สุดใส่ไปได้กี่ลูกกลุ่มนั้นจะเป็นกลุ่มที่ชนะเดี๋ยวครูจะให้อุปกรณ์ก่อนนะคะ มีผ้าให้ด้วยลูกเวลาน้ำหกเช็ดเอาผ้าเช็ดด้วยเดี๋ยวครูมีผ้าให้แล้ว นักเรียนแต่ละกลุ่มต้องออกแบบเรือก่อนนะคะออกแบบเรือก่อนลงมือปฏิบัติได้เลยแต่ละคนช่วยกันออกแบบนะคะพอออกแบบเสร็จแล้ว ดูว่าทดลองดูว่าเรือของเราเนี่ยของใครที่บรรทุกน้ำหนักได้มากที่สุดนะก็เอาของคนนั้นแหละไปแข่งขันกับกลุ่มอื่นนะคะเข้าใจไหมลูก เข้าใจนะคะ ลองทำดูนะคะลองทำดูออกแบบดูแต่ละคนแล้วก็พอได้ของใครที่มันดีแล้วนะคะเราก็ มาทำให้มันดีทำให้มันดีแล้วเราจะได้แข่งกับคนนั้นเราจะได้เป็นคนชนะโอเคไหม หลังจากที่ครูให้เรียนแต่ละกลุ่มออกแบบรูปร่างของเรือนะคะแล้วก็ทำเรือเป็นรูปร่างสำเร็จแล้วนะ ทีนี้จะให้แต่ละกลุ่มนะคะออกมารายงานนะคะรูปร่างของเรือแต่ละกลุ่มมีลักษณะเป็นแบบไหนเชิญกลุ่มที่หนึ่งลูก ดังๆพูดดังๆ
คือเรือ ของกลุ่มที่หนึ่งที่หนูคิดว่าเรือของกลุ่มจะรับน้ำหนักได้ดีที่สุด
ดังๆพูดดังๆ
นี่คือเรือ
ของกลุ่ม
ผม
ทำสำเร็จ
ที่ทำสำเร็จแล้ว
มีรูปร่างแบบไหน มีรูปร่างแบบไหนนะคะ ขอบคุณค่ะปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่งหน่อย กลุ่มที่สองมากลุ่มที่สองมาแล้ว ดังๆ
นี่คือ เรือของกลุ่ม
น้ำหนัก
ที่มีรับน้ำหนัก
พูดดังๆสิลูกไม่ได้ยิน พูดดังๆเอาใหม่ อะไรอะไรอะไรไม่ได้ยินเอาดังๆเอานะให้เพื่อนข้างหลังได้ยินเอาใหม่สิลูกพูดดังๆนี่คือ
นี่คือ
คิดว่า
นี่คือเรือของกลุ่มหนู
มีรูปร่าง
มีรูปร่างลักษณะดังนี้ค่ะ
ปรบมือให้กลุ่มที่สองหน่อย กลุ่มที่สามมา ดี พูดดังๆนะลูกพูดดังๆ
สวัสดีค่ะ นี่คือเรือของกลุ่มที่สามซึ่งหนูคิดว่าจะรับน้ำหนักได้ดี นี่คือเรือของกลุ่มผมลักษณะเป็นแบบดังนี้ครับ
โชว์ให้เพื่อนดูสิลูกโชว์ ปรบมือให้กลุ่มที่สามหน่อย กลุ่มที่สี่มาลูก
สวัสดีค่ะ นี่คือเรือของกลุ่มที่ ผมคิดว่าจะรับน้ำหนักได้มากที่สุด
พูดดังๆลูกพูดดังๆ
นี่คือเรือที่ มีรูปร่างลักษณะแบบนี้ครับ
โชว์ให้เพื่อนดูสิโชว์ให้เพื่อนดูปรบมือให้เพื่อนหน่อย หลังจากแต่ละกลุ่ม ได้รูปร่างของเรือแล้วนะคะครูจะให้แต่ละกลุ่ม ทดลองดูว่าจะรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ ลงมือเลยลูก ใส่ลงไปเลย ไม่ทุกคนเก็บเรือเอาไว้อันเดียวทุกคนเก็บไป
ใส่
ลงไป
เก็บเรือไว้แน่
เนี้ยใส่เลย
หยิบใส่ช่วยกันหยิบใส่ช่วยกัน ดูด้วยดูด้วยลูกหยิบใส่ช่วยกัน เก้าแล้ว10ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังไม่ใส่เลย มันไหลไปข้างเดียวแล้วนั่น ใส่ลงไปนับด้วยนะนับด้วยนะนับด้วย
ไม่ครูบอกว่ากลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองอะทำพร้อมกันแล้วกลุ่มที่สามกับกลุ่มที่สี่อะทำพร้อมกัน
ก็เอาออกสิลูกเนี่ยก็เอาเรือตัวนั้นออกเอาที่จมน่ะออกเอาใหม่เอาใหม่เออช่วยกันทำ ช่วยกันทำ ช่วยกันทำ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20
ได้กี่ลูกลูกได้กี่ลูก
20 20
ได้20ต่อไปกลุ่มต่อไปกลุ่มตัวนี้กลุ่มนี้ว่ายังไงเริ่มเลยช่วยกันช่วยกัน
1 2 3 4โอ้ยอย่าใส่จุดเดียวดิ แบ่งจุดด้วยอย่าใส่จุดเดียว 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10 21 22 23 24 25 26 6 7 8 8 28
ได้กี่ลูกลูกได้กี่ลูก ได้28กลุ่มนี้ว่ายังไงลองเลยกลุ่มนี้ว่ายังไงลองเลย ช่วยกันใส่ลูกช่วยกันใส่
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ดูด้วยทางไหนมันเอียงไม่เอียงดูด้วยโอ้ได้10ลูกเสร็จแล้ว
เก็บเก็บเก็บ
จากที่นักเรียนทดลองแต่ละกลุ่มมันเมื่อกี้นะคะกลุ่มนี้ได้ลูกแก้วกี่ลูกลูก36กลุ่มนี้เท่าไหร่คะ20กลุ่มนี้28กลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นกลุ่มไหนชนะ กลุ่มที่1ปรบมือให้กลุ่มที่1หน่อย เก่งมากเลยนะคะ จากที่เรียนออกมารายงานเมื่อกี้ว่ารูปร่างของเรือมีผลต่อการรับน้ำหนักไงจะเห็นว่าของกลุ่มที่1นะคะเขาจะออกแบบรูปร่างเรือหัว ท้ายแหลมแล้วก็ก้นป้านใหญ่ทีนี้มันไม่ใช่แต่รูปร่างของเรืออย่างเดียวการวางลูกแก้วก็มีผลต่อการ ที่จะทำให้เรือจมใช่ไหมคะเวลาวางลูกแก้วนักเรียนต้องวางให้มันทั่วๆทั้งเรือจะวางที่มุมใดมุมหนึ่งของเรือได้ไหม ไม่ได้เพราะเรือมันจะเอียงและก็จมใช่ไหมลูกเปรียบเหมือนกับเวลานักเรียนไปนั่งเรือ นั่งเรือข้ามฟากใช่ไหม คนขับเขาจะไม่ให้ลงไปเยอะ เพราะเรือมันจะจมเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนวางลูกแก้ว นักเรียนก็ต้องกระจายน้ำหนักให้มันทั่วทั้งเรือ จะไปอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งไม่ได้ ปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่งอีกรอบหนึ่ง วันนี้เก่งมากเลยได้ตั้ง36ลูกนะคะเขาวางลูกแก้วกระจายทั่วเรือไม่อยู่กับจุดมันก็เลยทำให้รับน้ำหนักได้มาก รวมทั้งสีเทียนที่นักเรียนใช้ เทปใสที่ใช้ก็มีผลต่อการจมของเรือเหมือนกันใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นักเรียนสนุกไหมคะ สนุกปรบมือดังๆ นักเรียนสามารถเอาไปเล่นที่บ้านได้นะเพื่อหาจุดถ่วงของเรือได้ฉะนั้น ชั่วโมงนี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ให้ความร่วมมือเราเจอกันในสัปดาห์หน้าเราจะทำกิจกรรมที่2ต่อไปเรื่องทุ่นนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนมากหัวหน้าบอกลูก
นักเรียนทุกคนกล่าวขอบคุณ ขอบคุณค่ะคุณครู